สวัสดีค่ะทุกคน พบกับช่องหลายเมนูอีกแล้วนะจ๊ะ ไม่ผิดช่องแน่นอนค่ะ คลิปนี้เราจะมาเก็บผักบุ้งที่เราปลูกกันไว้นะคะ คือเยอะมาก สวยมาก นี่ก็เก็บเป็นรอบที่สี่ที่ห้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บให้หมดแปลงเลยค่ะ พอไว้ไปนานๆเดี๋ยวมันก็จะล้มเนาะ พอล้มแล้วมันก็จะเลื้อยค่ะ มันก็ดูไม่น่ากินเนาะ ไว้ไปมันก็จะแก่เปล่าๆจ้า เดี๋ยวเราจะเก็บผักบุ้งอันนี้นะคะ ไปประกอบอาหารกินกันมื้อค่ำนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ไม่ได้ทำคลิปตั้งแต่ตอนปลูกเนาะ เพราะไม่ไม่คิดว่าเป็นการปลูกผักบุ้งครั้งแรกนะคะ ไม่คิดว่ามันจะให้ผลผลิตที่งามขนาดนี้ค่ะ โอ้นี่นะคะ สวยๆเลยจ้า ได้เยอะมาก นี่ซื้อมาตอนปลูกเนี่ยแค่ซองเดียวนะคะ สิบห้าบาท ได้ได้กินหลายรอบมากเลยค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นผักบุ้งที่เราเก็บมาเมื่อกี้นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแบ่งส่วนหนึ่งเพื่อประกอบอาหารมื้อค่ำของเราค่ะ นั่นก็คือ ผักบุ้งผัดใส่ปลากระป๋องนะคะ ก็จะมีผักบุ้งที่เราทำความสะอาดแล้ว ปลากระป๋อง แล้วก็กระเทียมพริกที่โขลกแล้วนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลยจ้ะ เปิดเตานะคะ ใส่น้ำมันเล็กน้อยค่ะ รอให้น้ำมันเดือดนะคะ พอน้ำมันของเราเดือดแล้วร้อนแล้วเราก็ใส่กระเทียมพริกลงไปเลยค่ะ ผัดให้กระเทียมพริกมีกลิ่นหอมก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยปลากระป๋องค่ะ ผัดต่ออีกนิดนึง จากนั้นเราก็จะมาใส่ผักบุ้งกันค่ะ นี่นะคะ ผักบุ้งที่เราปลูกเองปลอดสารแน่นอนค่ะ เพราะไม่ใส่อะไรเลยนะคะ มาปรุงรสกันค่ะ รสดีหมูนะคะ ครึ่งช้อนเหมือนเดิม ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ ครึ่งช้อนเหมือนกัน น้ำมันหอย แล้วก็น้ำปลาเล็กน้อยค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากัน หากใครที่ชอบกินผักบุ้งกรอบๆก็ไม่ต้องผัดนานมากนะคะ แต่สำหรับเรานั้นเราชอบกินเปื่อยๆค่ะ ก็จะผัดนานนิดนึง ผัดต่อค่ะ น่ากินมาก โอ้ทุกอย่างเปื่อยแล้วนะคะ สุกได้ที่แล้วค่ะ ปิดเตาได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเสิร์ฟใส่จานกันนะคะ นี่ค่ะ สำหรับผัดผักบุ้งใส่ปลากระป๋องของเรานะคะ ปลูกเองผัดเองแล้วก็กินเองค่ะ ประหยัดดีปลอดภัยปลอดสารแน่นอนค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ